เมนูวัยเด็กผัดแตงกวาใส่ไข่คิดถึงมากๆเลย รสชาติธรรมดาที่แสนจะอร่อย เพื่อนๆยังชอบทานกันอยู่ไหมครับ ส่วนตัวแจ็คชอบทานแบบแตงกวากรอบๆแจ็คใช้แตงกวาครึ่งกิโลกรัมนะครับนำมาปอกเปลือกให้เรียบร้อยสำหรับการปอกเปลือกบางทีแจ็คก็ปอกออกไม่หมดนะจะเป็นลักษณะปอกมั่งไม่ปอกมั่ง แต่วันนี้ปอกออกหมดเลยครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับส่วนการหั่นเนี่ยแจ็คจะหั่นใหญ่ๆแบบนี้ เวลาผัดออกมาแตงกวาจะกรอบ และวิธีการเลือกแตงกวาให้เลือกแตงกวาลูกเล็กๆอ่อนๆนะครับมันจะกรอบอร่อยครับขั้นตอนการผัดก็ง่ายมากตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะกระเทียมสับหนึ่งช้อนโต๊ะผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมก่อนเลยครับพอกระเทียมหอมดีแล้วเนี่ยใส่แตงกวาที่เราหั่นไว้ลงไปขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้นะครับพอใส่ลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าเล็กน้อยแล้วก็ปรุงรสได้เลยครับแจ็คใช้เป็นซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยซอสปรุงรสครับหนึ่งช้อนโต๊ะและใส่ผงปรุงรสลงไปหนึ่งช้อนชาผัดแตงกวาต้องมีรสชาติหวานใส่น้ำตาลทรายครับน้ำตาลทรายแจ็คใส่ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผัดไฟแรงได้เลยนะครับผัดให้เครื่องปรุงเนี่ยเข้ากันสำหรับการผัดแตงกวาแจ็คจะผัดไวนะจะไม่ใช้เวลานานเพราะว่าต้องการให้แตงกวาเนี่ยยังคงความกรอบครับถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยเกินไปเนี่ยเติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไปได้เล็กน้อยนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะพอผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วเนี่ยทีนี้ใส่ไข่ลงไปแจ็คใช้ไข่ไก่ทั้งหมดห้าฟองนะใส่ลงไปแล้วก็ยียีด้วยนะครับจะให้ไข่แดงกับไข่ขาวในกระจายตัวออกแล้วก็ปล่อยให้ไข่เซตตัวออกมาเป็นริมๆลักษณะจะเกาะเคลือบกับแตงกวาด้วยนะครับอยากให้ไข่เซตตัวไวๆต้องปิดฝาปิดฝาประมาณหนึ่งนาทีครับแล้วก็เปิดฝาออกได้เลยพอเปิดฝาออกก็พลิกกลับด้านไข่ครับไข่ก็จะออกมาเป็นแผ่นๆเป็นริมๆแบบนี้นะเวลาทานเนี่ยอร่อยมากแตงกวาก็ยังคงความกรอบนะครับแจ็คจะไม่ผัดให้แตงกวาสุกนิ่มเป็นข้อดีของการหั่นชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับผัดแตงกวาใส่ไข่ใช้เวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีปรุงรสก็ง่ายๆปิดแก๊สแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยครับและนี่ก็คือผัดแตงกวาใส่ไข่หนึ่งจานใหญ่ๆแบบนี้เลยทานเป็นกับข้าวเนี่ยอร่อยมากเป็นกับข้าวที่ทำง่ายนะครับรสชาติอร่อยเด็กๆชอบอย่าว่าแต่เด็กเลยครับเราโตจนแก่ขนาดนี้ก็ยังชอบเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ